เจ้านางตองนวล
เจ้านางมันหูกะ เฉลงสองล้อมันตัดสามล้อได้จะได้
มึงจะเหี้ยอย่างให้อีบัวไหล
ความเสลียงเดียวนี่ จะความบ่ความ บ่ความกูซับเคียวลมเลยนะ
มึงจะคอมเฉลียงกูหักพ่อของหยัง
เจ้านางตองนวลคงจะหู้เสียก่อว่าจะต้องเนี่ยจะได้ต่อไป
มึงทำมาสั่งกูอีกทีค่ะ สุมาเถอะจึงเพราะวันนี้ว่าได้ยินเสียงตามสายบ้านพ่อหลวงฟังไป ขอโทษด้วย
ก็ยังดีกะหูพิษอ่ะ สมแล้ว จะมีเฉลียงสองล้อ ไปได้
เจ้านาง
มึงต้องอู้ มึงไปเฉลียงมา สักวันกูมีเฉลียงสามล้ออย่างมึง โจรพาน